โอ้โห กลับเข้ามาสู่ตรงนี้ครับกับการแข่งขันครับ TOYO TIRES SCHAEFFLER RacingCarThailand สนามที่ ห้า นะครับ
ครับ
เราถ่ายทอดสดกันที่สนาม BIRA CIRCUIT PATTAYA ชลบุรีครับ
ครับผมอันนี้ในรุ่นที่สองของการแข่งขันครับในรุ่นนี้ในรุ่นของ ซี เจ็ดสิบ ครับ
ใช่ครับ ซี เจ็ดสิบ นะครับซีเจ็ดสิบ
ครับ ไหนเลข
เป็นไงฮะนะ รุ่นแรกเป็นไงบ้างฮะ
นะ โอ้โหมันยกร่อง
มันยกล่อง
<laughs>
<laughs> มันยกล่องเลยนะฮะ
ครับ
โอ้ก็มีคนที่พิมพ์เข้ามาบอกว่า เอฟ ซี คนภาคด้วยก็ขอขอบคุณนะครับ
ครับผม
แหมเขาบอกว่าภาคสุดเสียงนะก็ดูก็ดูแต่ละคนขับเด็
ใครที่
ก็ขับกันขนาดนั้นน่ะไม่ไม่ภาคสุดเสียงได้ไง
นั่นน่ะสิ
โอ้ดีนะ เมื่อกี้รุ่นนั้นก็สามสิบสองใช่ไหม
จ้า
ร้านนี้ที่ผมเห็นรายชื่อที่ส่งมานะ
ครับ
สามสิบสามคัน
สวัสดี
<laughs> ไม่ธรรมดาเลยนะ
ไม่ธรรมดา
สามสิบสามคันนะครับซึ่งในรุ่นนี้นี่โอ้โหมีน้องๆที่ มือใหม่ๆมาเยอะรู้สึกว่ารุ่นนี้ในเจ้าพวกแก๊งก็อตแทมนี่ลงหลายคันเลย
ครับ
นะแก๊งก็อตแทมนี่ก็ลงหลายคันเลย นะครับ
แล้วก็รู้สึกเห็นว่าแว็บจะมีมี ซี เอ็น Roof ก็ลงรุ่นนี้ด้วย
อืม นะฮะมี หลายๆคนนะครับ
อันนี้เป็นรายชื่อนะครับอย่างรายชื่อนักแข่งนะครับ
อ๋อขึ้นมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยว อ่า
มาคือเรื่องเรื่องผมหารายชื่ออยู่โอเคมาแล้ว
อ๋ออ่ะมาดูครับกริสตาลลำดับที่หนึ่งครับคันนี้ครับเจนะจ๊ะกับสิทธิพลโตเจริญสิทธินนท์โตโพเจริญครับ
ครับเจนะจ๊ะ เจแหม แหมทำสมาธิแล้วเราอะแอบใครมาแข่งหรือเปล่าไม่มองตากล้องเลย
<laughs> นะครับ
นะอ๋อมองกับพิตตี้หรือเปล่า
ทำสมาธิทำสมาธิน่าจะแบบเอ
เอ้ยใช่หรือเปล่า
อ grid start ลำดับที่สองครับคันนี้ครับหนึ่งสี่หกอรุณปัตโตครับ
โห ตาอรุณ ตาอรุณไปสู้ๆแว่นสวยเหมือนเดิมตาอรุณแหมรถคีนตลอดเลยนะ
อ่า
วันๆนี่ไม่ทำอะไรนะเช็ดแต่รถถูแต่รถ
ล้างรถ
เออรถเขียวเหนียวซับของเขา
ครับ
อรุณปันโต
ขยับไปนิดนึงครับใน grid start ลำดับที่สามครับรถคันนี้บริโออีกหนึ่งคันครับรถหมายเลขสอง
ครับ ครับ ครับ
บัณฑิตแซ่โง่ครับ
นี่ครับบัณฑิตแซ่โงจาก Nexter นะครับสู้ๆครับบัณฑิตนี่นิวเจนนะฮะนี่ไม่ธรรมดานะครับ
อืม
รถรอเลยและทีมงานด้วยนะครับ
ครับ ไปที่ grid ที่สี่ครับคันนี้ครับรถหมายเลขสามสิบห้า
ใครครับ ครับ
กฤตินันโตบัว
นี่ครับเจ้าอ้ำนั่นเองครับกิตินันโตบัวและคนที่ยืนอุ้นอ้วงข้างๆเขาคือคนดูแลเลสนี้ครับตุ๋มติ๋มตุ๋มติ๋มโผล่หน้ามาหน่อยดิ
อ๋อ ตุ๋มติ๋มสไลด์
นั่นน่ะนั่นนั่นไงนั่นน่ะนั่นนั่นแหละตุ๋มติ๋มตุ๋มติ๋มนะฮะนี่ฮะเรื่องเรื่องสไลด์ต้องให้เขาฮะ
ตุ๋มติ๋มสไลด์ส้มมานะเออ ไป ครับ
ลื่น
ลื่น ใครนัดใครนัดตุ๋มติ๋มมาสไลด์นัดเก้าโมงเช้าตุ๋มติ๋มมาในเจ็ดโมง
เฮ้ยเขาน้องเขาดี
อ่ามาในเจ็ดโมงแล้ววนหาอยู่นั่นหาไม่เจอ
เออ แล้วก็กระสายอยู่ดีอ่ะ <laughs> หยอกหยอกเต็มพี่หยอกนะครับมีอ้าวนี่ยังรถทยอยเข้ามาอยู่ครับ
อ่า หนึ่งหนึ่งสองครับคันนี้จากไปคิดครับสิทธัตจึงสวนันท์
นี่ครับสิทธัตจึงสวนันท์ครับในรุ่นคลาสบีมันลื่นอีกแล้วไอ้ตาคนนี้มันสายเลี้ยวมือมันพลิ้วตลอดเลยฮะ
ครับ
มือไม้อ่อนนะฮะเห็นไหมฮะพลิ้วเป็นงูเลยฮะเนี่ยแต่สิทธัตจึงสวนันท์นี่ครับโอ้โหนี่อีกคันหนึ่งครับ
หมาย หกสิบเก้าจาก เอช วาย บี ครับ
ครับผม
คันนี้ครับยุทธพงศ์ศิลาแดง
อ่าสวัสดีครับดูแลโดยเต้เต้นะครับ ที ที อาร์ Shop นั่นเองครับนี่เออบางบะเปลี่ยนมั่งไอ้ต้ามันไปพักมั่ง
อ๋อ ผมผม
เออเอาคนอื่นมาขับมั่งเออนี่
ผมรู้แล้วทำไมสิทธัตถึงทำทำท่านั้น
ทำไมฮะ
วัยรุ่นปลาสลิดไง
อ๋อเหรอ
อ่าวัยรุ่นปลาสลิดเออ
เอออันนี้มาแล้ว
นี่
<laughs> เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเออจะจะคาคาชาพันเนี่ย
หนึ่ง หนึ่งสองเจ็ดครับคชาพันธ์แสนงาม
เอ้ยพิตตี้ไปไหนอะโดนโดนซิมตีหัวไปแล้วดิเมื่อวานพิตตี้ยั่วจัดอรถเธอเออโดนอ่ะแฟนบอกซิมบอกไม่ยอมแล้ว
อ่า
ตีมันหน่อยเด้มันจะคึกคืนเกินไปแล้วนะ
สามสิบหกครับคันนี้ครับปัทวีรัศมีกฤตภาสครับ
ใครฮะ อ๋อนี่ครับสัทวีสู้ๆครับจากซิกใช่ไหมฮะ
เอส เค ซิก
เอส เค ซิกโอ้โหหมวกกันน็อกสวยมากเลยครับปัทวีโอ้โหหล่อหล่อหล่อนี่ครับทีมงานครับจาก
ใช่
เอส เค ซิก นั่นเองนะครับอ่า
ทีมผมว่าทีมงานต้องการกาแฟร้อน
ทำไมฮะ
ดูก็ยืนยืนแปลกๆนะ
เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาฟาดคุณหรอก <laughs> คุณอนุนนี่เล่นไม่รู้เรื่อง
ไม่เหมือนเขาจะเหนื่อยไงเมื่อคืนทำรถทั้งคืน
อันนี้ใครครับหมายเลขหกสิบเจ็ดตรงนี้
หกสิบเจ็ดนิธิสรุตนิธินันทิตาพรครับ
อ่าสู้ๆครับลิสลูดครับนี่ส่งจูบด้วยไอ้หล่อแล้วเราไอ้นี่เจ้าชู้แววตาเองเนี่ยนะ
เออ นี่แล้วคันต่อคันนี้ผมยกให้พี่เลย
ลิสลูด ใครอ่ะ
หมายเลขเก้าจากเซียนรูฟครับ
ใครอ่ะ ซี เอ็น ลูปครับนี่แหละครับ
อธิชัยชนะคต
เจ้าพ่อหลังคาครับนี่ต้องยกให้ ซี เอ็น รูปนะฮะนี่ฮะแล้วก็มี ซี เอ็น รูปทานสปอร์ตด้วยนะครับโอ้ทำหลายอย่างแล้วดูแลโดยสิริทัศน์นะครับนี่นะฮะทีมงานของเขา
ครับ
นกนี่ขับเมื่อวานนี้หมุนตุเป๋ตุปุดเลยนะฮะอะไรมูลงบุเล่หลุดนะฮะตอนนี้แก้ไขอยู่นะครับทีมงานแก้ไขอยู่
แก้ โอเค
ไม่รู้ว่าวันนี้จะขับได้ดีหรือเปล่า
โอ้โหนี่ฝากระโปรงติด บี เอ็ม เอส มาเลยครับหนึ่งห้าสี่ครับจีรายุช้างแก้วครับ
ใครฮะ ใครฮะ สู้ๆครับแหมจากไหนนะบีบีอะไรนะ
เหม็นติด บี เอ็ม เอสอยู่แต่เดี๋ยวต้องดูข้างรถ
อ๋อนี่และทีมงานครับก็สู้ๆครับสู้ๆครับสู้ๆทุกคนครับ
อ่า ขยับไปโอ้โหสามสิบสองคันนี่เยอะนะ
จ้า
นี่มาถึงแปดสิบสามครับคันนี้
ครับใครครับ
รถหมายเลขแปดสิบสามครับธนพลยิมประดิษฐ์ยิบประดิษฐ์ครับ
อ่าสู้ๆครับสู้ๆครับธนพล
ไล่กันไปเรื่อยๆครับในรุ่นนี้ ตอนนี้เราไปดูกันแล้วอ่ะเรามาไล่ในส่วนของนี่ครับหนึ่งสามหนึ่งครับตุลพาทีทินครับ
โอ้โหตุลพาทีทินไปไหนได้ประกาศชื่อคุณสักทีนะแหมตุลพาทีทินนะ คุณคือผมไม่ได้พอไม่ได้มาสักสนามหนึ่งสองสนามเนี่ยผมจะลืมไงแต่อ่าแต่พอทุนมาแล้วผมจำได้ละ
เริ่มลืม อ๋อนี่ครับจากไปคิดอีกหนึ่งคันครับหนึ่งหนึ่งสี่วีรพันธ์พุทธิกิจพินโย
นี่เอ้ยพี่ชอบท่าเองมากเลยเออเอง create สุดแล้วเนี่ยเออพี่ว่าเออไปคิดมันต้องมีการ
<laughs>
create นะไอ้เนมเองไปหาวิธีการทำท่ามาหน่อยนะ เออ
ปลายสามนาทีครับโดยสาวสวยจากนิโตะเลสซิ่งเปอร์ฟอร์แมนซ์นี่ครับเปอร์โยเขียวครับเปอร์โยเขียวลุงแว่น
โอ้โห นี่แหละครับวันชัยจันประทีปครับนี่ลุงแว่นนะฮะโปโยเขียวครับมีกองเชียร์เข้ามาแล้วครับลุงแว่น
ครับ
ทำไมไม่เรียกพี่แว่นนะเรียกเขาลุงได้ไง ยังหนุ่มอยู่เลย โอ้โหคันนี้สวยครับหมายเลขหนึ่งเก้าเก้าใครครับนะหนึ่งเก้าเก้า อ่าณฤเบศคำมงคลครับณฤเบศคำมงคลแก๊งเปโยเหมือนกันเลยไหม
อ่าเป็นแต่งลายเป็นสองศูนย์ห้าที่เทอร์โบสิบหกอ่ะโอแรลลี่สมัยก่อนกรุ๊ปบี
เออ อืมนูแลลี่แลลี่แลลี่
สวยนะหนึ่งสองเก้าครับคันนี้ครับเจนรงค์ขันมณ
สู้ๆครับเจนรงค์ขันมันเน่โอ้โหและทีมงานเขาครับ
ี มา ป้ายหนึ่งนาทีครับตอนนี้หนึ่งหนึ่งสามครับ
ใครครับ
หนึ่งหนึ่งสามนี่ปฐมพงษ์ร่มโพทองครับ
อ่าไปคิดอีกหนึ่งคันครับ เก้าคันนะฮะ
เต็มพิษเลย ปลายหนึ่งนาที start engine ครับปะนี้
อันนี้ใครเนี่ยใครเนี่ยหัวร้อนอะไรเนี่ย
สี่สิบสองครับหัวร้อนเดซซิ่งครับ
นภัส
นภัสจงอาสาครับ
แกอย่าไปขับหัวร้อนข้างในนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวนายสนามเรียกนะ
เออ
แหมแปะหัวร้อนมาเลยเอะอะอะไรก็หัวร้อนไม่ใส่หมวกวะ กลางร่มก็ได้หัวจะได้ไม่ร้อนนะครับ เราจะทำการแข่งขันด้วยกันทั้งหมดนะครับหกรอบสนามด้วยกันนะครับ ก็เลยรุ่น ซี เจ็ดสิบ นี่ก็หกรอบสนามนะครับเดี๋ยวรุ่นต่อไปก็เป็น ซี หกสิบห้า นะครับก็หกรอบสนามเหมือนกัน
ครับ ครับผมอ่ะเมื่อกี้เราอยู่ที่รถของใครเอ่ย
อ่าอะไร
ปฐมวงศ์ร่มโพธิ์ทองใช่ไหม
ใช่ใช่ตาหัวร้อนอ่ะ
อ่ะไปหนึ่งสี่ศูนย์อรันเทียนรังสีครับสี่สิบสองนภัสจงอาสา หนึ่งหนึ่งศูนย์อิสรพงษ์มณีจมณีรัตน์ครับหนึ่งเก้าแปดณัฐนันเอมมาโนดหมายเลขหกครับพงษ์ปนดเอี่ยมสมบูรณ์กรหมายเลขหนึ่งภูริลาภเจียมสันติ
อ๋อน้องนทอ่ะ
นะครับสี่สิบสาม ถ้าผมอ่านชื่อนามสกุลไม่ผิดนะนพพงษ์กุลกำธร เป๊ะลงโป๊ะเหรอ คนเนี้ย
อ่านต่อครับนะ
หกสิบสองครับชุติการมวยดีครับเจ็ดสิบห้าสักกรินปูจัง หนึ่งหนึ่งเจษดาเอี่ยมครองครับหนึ่งสี่เก้าณัฐวุฒิคงนิน หนึ่งเจ็ดเก้า ธนาธิปัตย์กลิ่นหอมรื่นและหนึ่งหนึ่งห้าครับพานุพันธ์นาวีสัมพันธ์ครับ
ครับในรุ่นนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับไม่ว่าจะเป็นยางโตโยไทครับแชปเลอร์ครับชิ้นส่วนยานยนต์คุณภาพสัญชาติเยอรมันนะครับอีซูซุครับพลานุภาพไร้ขีดจำกัดครับ สาม เค แบตเตอรี่ครับเลือกแบตเตอรี่ที่ใช่ให้รถคุณนะครับไว้ออโตโมทีฟครับเพราะรักรถจึงไว้ใจพี
ครับ
ที ที Lubricant ครับ BRC Racing Cut อากนะคาร์บอนวิสาด อาร์ เซเว่น ทู ครับเครื่องมือช่างระดับมาตรฐาน อี ซี ยู Shop Nitto Racing Performance และพาเบรก Nexter ครับ
จับตาดูให้ดีกลุ่มด้านหลังสามคันครับไปคิดสามคันแล้วอยู่ด้านหลัง
ไอ้พวกเราเดี๋ยวเราไปใกล้เก็บกันดีกว่า
เฮ้ยพวก วันนี้เราจะไปป่วนใครดีเนาะเอ้ย
เอาดีเลย เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราเอาคันหน้าเราก่อนแล้วกัน
ล่อมันก่อนเลย
เอาให้ได้นะเอาให้ถึงนะพวกเรา
เออ
เนี่ยเราวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรนะวัยรุ่นสมุทรปราการอ่ะวัยรุ่นพระประแดงอ่ะ
เราจะไปป่วน นี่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 สามคันนี่
<laughs> วัยรุ่นพระประแดง นะครับ วันนี้เรามีความมันยาวๆนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับผมกับน้าหนุนนี่ก็พยายามสร้างความ entertainment นะบางทีก็
ครับ
หยอกๆไปนะฮะ
ครับ
เพื่อความบันเทิงนะครับ
ครับอะไรที่เราหยอกไปเราก็ตั้งใจหยอกจริงครับนะฮะ
นะนะครับ
ครับ
เขามีกองเชียร์เข้ามาเลยครับเจ้าเชษแยมครับบอกว่าสู้ๆครับพี่นก
ครับ
ซีลูฟครับโอ้คุณสาวสาวบอกว่าเชียร์เบอร์เก้าซีลูฟครับ
ครับ
คุณตะไหนไม่รู้ครับเชียร์หนึ่งสี่หกฮะหนึ่งสี่หกใครอ่ะไม่รู้อ๋ออรุณปั่นโต
นั่น แล้วตะ อารมณ์มันโตแล้วตกลงตะไหนอะ
ก็ไม่รู้ไง
เออเนาะ
อ่ะอรุณสู้ๆครับคุณอนุชาเขาบอกเชียร์คุณอรุณนะครับคุณเนสสไตล์ครับสวัสดีครับพี่พี่ป๊อป ที เอ็น เค Food สู้ๆเฮ้ย ที เอ็น เคที
เออ
เอ็น เค เขาฝั่งนู้น ที เอ็น เค เขามาอยู่ฝั่งโกคาร์ท
เออแม่เขาฝากเราเชียร์ไปถึงฝั่งนู้นไง
ใช่คิดถึงคิดถึงชาว
เออ
ที เอ็น เค นะครับไม่ว่าจะเจ้านิกหรือพ่อไก่นะครับกลับมาครับพี่กลับมาเล่นฝั่งนี้กันบ้างนะฮะ
ครับ ครับ
อ่า เอฟ ซี หนึ่งเก้าเก้าครับคุณมานันมานันชัย เชียร์หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าคือใครอะนะ
หนึ่งเก้าเก้านฤเบศคำมงคลครับ
อ๋ออะไรเนี่ยด็อกเตอร์ บี เอ็ม ดับเบิลยู Thailand อาจารย์ชิดอาจารย์ชิดอ่าโอเคผมอ่านให้แล้วนะครับ
ครับผมอ่ะตอนนี้รถทุกคันครับเข้าสู่ในช่วงของพาทางพิษเพราะฉะนั้นตอนนี้ไปดูขั้นตอนการสตาร์ทในรุ่นนี้สามสิบสามคันครับ ไฟดับเราไปเรียบร้อยการสตาร์ทในลูกของ สี่เจ็ดศูนย์ เริ่มต้นกันแล้วครับแล้วเปิดเกมไปได้สวยครับสิทธินนท์โพเจริญเดินขึ้นไปก่อนอรุณปัดโตตามเป็นอันดับที่สองและกลุ่มด้านหลังหกสิบเจ็ดตามขึ้นมาอีกหนึ่งคันครับทิศรุตนิตินันทิตาพร
อะไรครับเนี่ย
โอ้ก้มหน้าไปเงยหน้ามาอีกทีมากันเป็นแพรเลยครับและด้านหลังเอาน้องนุ่นมาแล้ว
โอ้โหนุ่นมาแล้วอะไรครับเนี่ย อะไรลือ อะไรลือโอ้โหโอ้โหอะไรเร็วฉกกันไปฉกกันมาเอาอะไรลือโอ้โหแป๊บหนึ่งเนอ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยเดียว
ใจเย็นเนอรอให้เข้าเข้าที่ก็เนอเพื่อนเพื่อนเนอ โอ้ยนี่ฮะประธานบริษัททั้งนั้นเลยอะไรลือ
มากันเป็นกลุ่มนะครับด้านหลังตรงนี้อะไรยังไงครับคู่หน้านี่ขยับขึ้นมาได้คันหนึ่งสามสิบหกครับปัทวีรัศมีกฤตภาสครับขยับเข้าไปเป็นผู้นำ
โอ้โหเจ้าอ้ำก็มาครับแหมหกเก้าก็มาครับเอามาครับไล่เรียงกันมาแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับเชียร์กันมาครับอย่าหยุดแชร์อย่าหยุดแชร์ครับหกร้อยกว่าท่านครับอย่าหยุดแชร์ครับมาครับช่วยกันแชร์ครับ
มาเต็มแล้วครับตรงนี้ลงมาร้อยอาโอ้แล้วนะ
โอ้โห
เมื่อกี้เกิดจะเป็นหน้ากระดานเรียงหนึ่งเลยนะนะลงร้อยอา
โอ้โห มาแล้วครับนี่ครับผู้นำครับหมายเลขสามสิบห้ากิตินันโตบัวหรือเปล่าใช่หรือเปล่า
เป็นหมายเลข
ไม่สามหก
สามหกครับเวทวีครับ
อ๋อปัทวีโอ้ปัทวีจาก เอส เค ซิก นั่นเองครับตามมาด้วยหมายเลขห้าสิบครับอ่าสิทธินันโพเจริญครับ โอ้โห
พี่นกเซียนรูปมาเป็นอันดับที่สี่แล้ว
เอาแล้วครับนกซีเอ็นรูปครับขวัญใจชาวหลังคาครับต้องเขาเลยครับเอาแล้วครับตอนนี้ไล่เลียงกันมาครับอรุณปะโตก็ขึ้นมาเหมือนกันตอนนี้ครับหมายเลขสามสิบหกครับโอ้โหปัทวีไปแนบแนบแล้วครับแล้วนกซีรูปมาแล้วนกซีรูปมาแล้วนกซีรูปมายังเอา
นกซีเอ็นรูปลงมาสุดทางตรงแล้วก็เบียดโยงโยนซ้ายมาได้ไหมเรียบร้อย
โอ้โห เอาไป เสียไปครับนกครับดูดันครับดูเข้าไปอย่าไปกลัวครับนกครับสู้ครับนก
อันนี้ชัยชนะโค้ชครับสนามในเรสนี้นี่เหมือนขับขี่ดุโหดเหมือนโกรธใครมาจะเอาที่สองด้วยพี่ป๊อป
โอ้โหไป เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วจะโดนแล้วเจจ้าจ๋าเจจ้าจ๋าเอาไว้ให้นกมาแล้วนกมาแล้วครับตีลูกเข้ามาแล้วครับตอนนี้ครับมาแล้วครับเอาแล้วครับเข้าสู่เลยอาแล้วครับยังไงยังไงเฮ้ย
ใหญ่ คือเกือบถึงตูดครับเมื่อกี้โอ้โห
โอ้โห ตันนกครับแกเดือดแต่เช้าเลยครับรีบไปทำหลังคาครับโอ้โห
ลูกค้าโทรมาบอกว่าเช็คเช็คค่าราคาออกแล้ว
อ๋อโหไปแล้วครับ
ไปแนบแล้วตอนนี้
โอ้ว่าตัดมาตรงนี้ครับไปแล้วครับเจ้าเจครับต้องหนีการกดดันของ ซี เอ็น Room ครับและอรุณปันโตครับอรุณปันโตก็จะสิงกับจำนกตู่เหมือนกันครับเอาแล้วครับ เอ็น แซด ในฝูงของอ่าซีวิกและก็ฮอนด้านะโอ้โห
เอ็น แซด ในฝูง วีเทค
นั่นแหละเอามาแล้ว
เอา อย่างไงก็ตัวนี้ก็มาเข้าทางตรงมาผู้นำยังคงเป็นสามสิบหกครับปัทวีแต่อันดับสอง สาม สี่ตอนนี้สนุกครับ
เอาแล้วครับเราต้องมาเอาใจช่วยเขานะครับว่าเขาจะลุกคางอีกครั้งไหม
<laughs> นี่ครับแล้วยังไงลง้ไปสุดทางตรงเมื่อกี้ขวาไม่ได้
เฮ ย เฮ้ย
ขวามันต้องมาขวามาแล้วแต่จะแยกซ้ายได้หรือเปล่า
โอ้โห ยังไง ยังไง ไม่ได
ไม่ได้้
อย่างนี้ครับเจ้าเจปิดได้ดีนะครับเจ้าเจยังปิดได้ดี
โอ้แต่ออกมาตรงนี้กลายเป็นในชัยชนะโค้ชได้เปรียบครับเพราะออกมาลายนอกเขาช้อนนอกเข้ามาเพื่อเตรียมตัวแทงในต้องปิดให้ดีครับห้าสิบ
เจบอกอะไรเลออะไรเลอ โอ้โหผู้นำครับผู้นำไปแนบเลยครับผู้นำไม่รอใครแล้วครับปัทวีบอกไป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 เฮ
คุณ เฮ้ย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 ้เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ย นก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 
นก นกจะพาเพื่อนแหววนะนก
นก มาหมายเลขนี้ครับอรุณปัตโตครับนกนายทำอย่างนี้เดี๋ยวฉันสิงนายเองฮะอรุณบอกมาครับมาครับเกาะขอเกาะหน่อยนะนกเหรอ
โอ้แล้วจังหวะการเข้าเมื่อกี้ทำให้ไปอยู่หน้าอรุณปัตโตอรุณปัตโตกำลังจะเทคขึ้นกลายเป็นไปไม่ได้ติดครับ
เออ ใช่ ใช่ โอ้โหนี่ในกลุ่มนี้นะครับในกลุ่มนี้อันดับสองออันดับสามอนะครับสี่อนี่ฮะอรุณบอกอยากกินนก
<laughs> เย้
โอ้
ไป
ย
โอ้ยแล้วเมื่อกี้นี่จอมยอมรับเลยอรุณปันโตลึกครับลึกจนต้องกดให้ล็อกครับไม่งั้นจะเข้าตูนกครับ
นี่ไงจะ จะไปกินนกเป็นไงนกตื่นเลย
อ้าวช่วงนี้ช่วงธงเหลืองครับแซงครับ
อ๋อใจเย็นนะใจเย็นนะจะแซงไม่ได้ก็อ้าวโอเค แหมเอาแล้วครับเอาแล้วครับนกตีคู่ side by side ได้ไหม side by side ได้ไหมแต่เป็นลายของเจ้าเจอยู่นะ
แต่ถ้าขวามันจะแทงซ้ายครับ
แต่นกช้อนนกช้อนโอ้โห้
เอ ยใช้พื้นที่เต็มสุดๆขึ้นไปตีคู่ได้ไหมสิทธินนท์โดน
โอ้โห เอาไว้โอ้โหนกอะไรเนี่ยนกเดือดนะฮะ นี่นกอะไรเนี่ย โอ้ซีรู้ทำไมเขาดุเดือดขนาดนี้ครับเนี่ย
วันนี้เมื่อเช้านี่กินอะไรมาครับตรงนี้สำหรับอธิชัยชนะโคตร
ดูฮะ เจ้าเจต้องถึงว่าปล่อยไปเลยฮะเจ้าเจโดนแซงเข้าไปแล้วครับตอนนี้กลายไปตกไปแล้วครับก็อรุณปันโตไปติดกับเจ้าเจ นกลอยไปแล้วฮะ
ไปริ้วเลยครับตอนนี้ ตอนนี้อีกคนหนึ่งที่จะต้องมาลุ้นนะครับอ้าวนี่มาดูกลุ่มโอ้และไล่น็อกรอบสี่สิบสองครับคันนี้รถของณภัทรจงอาสา
โอ้โห
สอง สามและสี่โอ้ตอนนี้หนึ่งไม่ต้องพูดถึงครับปัทวีนี่ไปลิ้วเลยครับ อธิชัยชนะโคตรยังไงตรงนี้ด้านหลังมาด้านหลังเริ่มมาแล้วอรุณปันโตอรุณปันโตเองไปสะกิดสิทธินนท์บอกเอ้ยเร็วขึ้นอีกหน่อยเร็วขึ้นอีกนิดนึงได้ไหม ยังไงครับยังไม่ถึงตรงนี้ห้าสิบครับสิทธินนท์โพเจริญอรุณมันโตไล่สร้างแรงกดดันมาจากด้านหลังแล้วด้านหลังไกลๆลิบๆเมื่อสักครู่นี้เห็นนะแวบ น้องนุ่นมาแล้วครับชุติการมวยดีขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่แล้วเอ้ยอันดับที่ห้าแล้วขออภัย
โอ้โหในรุ่นนี้ฮะบอกเลยครับเดือดจริงๆครับไหนจะผมยังไม่เห็นอ่าไหนมาดูนี่อะไรเนี่ย
ครับ หนึ่งสี่เก้าอันนี้กลุ่มกลางครับ
อ๋อดูเออดูกลุ่มกลางมั่งกลุ่มแรกก็ไปกันแล้วเอานี่ใครจะซอโซ่ซอโซ่ยังไงซิมว่าไงซอโซ่ซิม
อ๋อ ซอโซ่ซิมจอดไปแล้ว
นี่ซอโซ่ซิมอีกครับอ๋อนี่อ๋อซอโซ่อีกคันเขามีสองทีมอะไรซิมโดนแล้ว
อันนี้ซอโซ่อีกคันหนึ่ง อ่า ซิม
นี่ใครโอ้โหนี่ใครพิมพัฒน์พิมพัฒน์ป่ะ
หก ธีรพัฒน์เอ่อน่าจะเป็นธีรพัฒน์พิมพาเรือครับหกสิบ
เอ่อ
อ๋อเป็นทิสรุต
อ๋อเพื่อนตุนเอ่อทิศรุตเพื่อนเขามาขับคันนี้เพื่อนเขาขับ โอ้โหดูครับนี่ครับจิตวิญญาณเฉินหลงครับคันเดียวครับจิตวิญญาณเฉินหลงครับมาแล้วครับเฉินหลงครับเฉินหลงผมมาแล้วครับมาอย่างเนิบเนิบเหลือเกินครับเฉินหลงตาเฉินหลง เอ้าแล้วนี่อะไรครับโอ้โหหมายเลขหนึ่งสี่เก้านี่คือใครครับอยู่ดีๆคุณก็มา
หนึ่งสี่เก้านี่ณัฐวุฒิคงนินครับอันดับที่สิบเอ็ดอยู่ในขณะนี้ครับ
เออ เอาละครับนี่คือผู้นำนะครับผู้นำครับนำไปแล้วครับและไม่สนใจใครแล้วครับไปแล้วครับ
โอ้นั่นมันต้องหนีแล้วครับเพราะด้านหลังนี่ไม่ไหวจริงๆครับมากันเร็ว
ขอผมไปเถอะนะฮะกลุ่มนั้นเขาคลั่งกันเหลือเกินนี่ฮะนกนกมาแล้วนกโอ้โหเทียนรูปโอ้โหซิ่งเหลือเกิน
เออ
ตาลุนบอกโอ้ยเฮ้ยตาลุนปั่นโตแกขึ้นมาจะกินนกอีกแล้วเหรอ
พี่ จะถึงแล้วเมื่อกี้
โอ้ โห ไล่จับนกใหญ่เลยเว้ยเฮ้ยอ้าว
อ้าว
ไปกิด
ไปกินไอ้
ยังไงวะผิดแผนแล้ววะ
นายไปเถอะเราไปโอ้เราไปไม่ไหวแล้ว
อ้าวหมอบ โอ้โหหมอบหมอบเออโอ้อะไรเนี่ยไปกิดเพื่อนบอกว่าเออถ้าไม่ถ้าแพ้ไม่ต้องกลับบ้านนะ
เออเลดเลดบอยฝากบอกไปกี้ด้วยนะแพ้ไม่ต้องกลับบ้าน
เออ แล้วดูเดี๋ยวพอเปิดไฟช้าเนี่ยแล้วตอกแตกตอกแตกเกะกะเนี่ยไอ้หมอบ ลบไปหมอบ หมอบนี่ขับโดยเจ้าเนมนะรุ่นนี้ขับโดยเจ้าเนม
น่าจะลงมา test รถด้วยนะ
ได้ เทสที่บ้านผมเขาแข่งเว้ย
<laughs>
มาแข่งขันมันก็มาเปิดไฟช้าเลยอย่างเงี้ย
โอ้โหผู้นำครับขณะนี้ครับปัทวี
อ่าวัยรุ่นปลาสลิดวัยรุ่นปลาสลิดขับช้าเป็นวัยรุ่นปลาสลิด เอามาครับสู่รอบสุดท้ายแล้วอะไรครับเนี่ย
เร็วจริงนะ
อะไรเลอ อะไรเลอจบแล้วเลอ
เร็วจริงๆรถนี้อ่ะ
อะไรเลอ โอ้โห
โอ้รุ่นนี้ครับเอายังไงครับเห็นเพื่อนช้า
อะไร เอาเฮ้ยเฮ้ยเข้าได้เข้าได้ไปเร็วๆดิปะโถ
เฮ้ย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 เดี๋ยวข้างหลังก็มา ไปเฮ้ย
เอ้ยเห็นเขาช้าไม่กล้าไปปะโถ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเหมือนเกียร์เข้าไม่ได้หรือเปล่าสามหกเมื่อกี้นี่
โอ้โหเอานี่ที่สองอฮะตะนกข้างฮะ <laughs> อธิชัยชนะโคตจากซีรูปและตามด้วยอรุณปันโต
โอ้ man of the match จริงๆนะครับสำหรับอธิชัยชนะโค้ชใน race นี้นี่
เอ๊ชูมือเลย โอ้ อะไรเลย
หนึ่ง
แต่ละแต่ละคำ
หนึ่ง แต่ละคัน ออกไปอย่างสวยครับ
เดี๋ยวรอฮะที่ห้าอน่าจะเป็นเจ้านุ่น ชุติการมวยดีรอแป๊บหนึ่งฮะ หลังจากเมื่อวานที่อ่ะใช่น่าจะใช่ อ้าวนุ่นหายไปแล้วด้วย
อ้าวนุ่นนุ่นไปไหน
นุ่นนุ่นนุ่นไปไหนอะไรเลย
อ้าวนี่ครับสำหรับ The Winner ครับ ปฐวีรัศมีกิจพาสครับจาก เอส เค ซิกซ์
ยินดีด้วยนะจ๊ะ
จ้า
จริงๆแล้วผมเป็นประธานบริษัท
สรุปห้าอันดับกันอีกครั้งหนึ่งครับปฐวีรัศมีกิจพาสครับอธิชัยชนะโค้ดอันดับที่สองครับอรุณปัตโตอันดับที่สามสิทธินนท์โพเจริญอันดับที่สี่แล้วก็ณัฐพลยิบประดิษฐ์อันดับที่ห้าครับห้าอันดับแรกตรงนี้ นะครับ มามันความสนุกสนานในรุ่นนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมไฮไลท์กันครับ